สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังครับ เคยเห็นรถม้าในหนังเก่าๆกันไหมครับ แล้วเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะมันกลายมาเป็นรถยนต์ที่เรานั่งกันทุกวันนี้ได้ยังไงนะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากความฝันของคนคนหนึ่งนี่แหละครับ ที่เปลี่ยนโลกของเราไปเลย ใช่เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นในโรงงานใหญ่โตอะไรเลยนะ แต่มาจากความฝันของคนแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้มีพระเอกด้วยนะ ชื่อว่าคาร์ลเบนซ์ครับ ตอนเด็กๆเนี่ยชีวิตเขาลำบากมากเลยนะครับ แต่พอความลำบากนี่แหละที่ทำให้เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าใครๆ ลองนึกภาพตามครูนะครับ ย้อนกลับไปนานมากเลย ในสมัยที่ทุกคนยังใช้รถม้ากันอยู่ แล้วจู่ๆก็มีคนคนหนึ่งบอกว่า ฉันจะสร้างรถที่มันวิ่งได้เอง โดยที่ไม่ต้องใช้ม้า ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องในการ์ตูนเลยใช่ไหมล่ะครับ แน่นอนเลยว่าใครๆก็หัวเราะเยาะเขา บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะสมัยนั้นนะ ถ้าไม่ใช้ม้าคนก็จะเดินทางด้วยรถไฟหรือว่าเรือกัน แต่รู้ไหมครับ ถึงจะโดนล้อเลียนแค่ไหน คาร์ลก็ไม่เคยยอมแพ้เลยสักนิด แต่กว่าจะทำสำเร็จนะ โอ้โห เขาล้มลุกคลุกคลานหลายครั้งเลยครับ ตอนแรกตั้งบริษัทก็เกือบจะเจ๊งแน่ แต่เขาก็สู้ไม่ถอย จนในที่สุดก็สร้างเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันได้สำเร็จเป็นครั้งแรก และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้เขาตั้งบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า Benz and CI ขึ้นมาได้สำเร็จ พอมีบริษัทที่มั่นคงแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาทำความฝันให้เป็นจริงสักที ในปี 1885 คาร์ลเบนซ์ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์สุดมหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของมันครับ เจ้า Benz Patent Motorwagen รถยนต์ 3 ล้อคันแรกของโลก เขาจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการเลยนะ ในเดือนมกราคมปี 1886 เราเลยถือว่าวันนี้เป็นวันเกิดของรถยนต์คันแรกของโลกเลยล่ะครับ แต่มันยังไม่เจ๋งขนาดนั้นนะตอนแรกนะรถคันนี้วิ่งได้เร็วสุดแค่ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง ช้ามากๆเลย ถ้าไปวิ่งแข่งกับม้า เผลอๆม้าอาจจะชนะด้วยซ้ำไปครับ พอรถมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนก็เริ่มไม่เชื่อมั่นในความฝันของคาร์ลเบนซ์แล้ว แต่ตอนนั้นเองก็มีฮีโร่ตัวจริงโผล่ออกมา คนนั้นก็คือคุณเบอร์ธาเบนซ์ภรรยาของเขานั่นเองครับ เธอตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่มีใครกล้าทำคือแอบเอารถคันนี้ขับออกไปเดินทางไกลๆเลย เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันทำได้จริง เธอขับไปไกลถึง 104 กิโลเมตรเลยนะ โห ไกลมาก นี่ไม่ใช่การขับรถเล่นๆนะครับ แต่มันเป็นการประกาศให้ทุกคนรู้ว่า นี่ไงล่ะ รถยนต์มันใช้งานได้จริง ๆ นะ ไม่ใช่ของเล่น ความกล้าหาญของคุณเบอร์ธานี่แหละครับ ที่ทำให้วงการรถยนต์ทั้งโลกตื่นตัวขึ้นมาเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ เพราะในขณะที่คาร์ลเบนซ์กำลังพัฒนารถ3ล้อของเขาอยู่ ก็มีคนเก่งอีกกลุ่มหนึ่งแอบซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน อยากรู้ไหมครับว่าเขาเป็นใคร คู่แข่งที่ว่าก็คือ คุณกอตลิบเดมเลอร์กับคุณวิลเฮมไมบัคครับสองคนนี้เป็นคู่หูกัน เขากำลังสร้างรถยนต์4ล้อคันแรกของโลกอยู่เลย ซึ่งมันคนละแบบกับรถ3ล้อของเบนซ์เลยนะ ทีนี้แหละครับ การแข่งขันครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น บริษัทของ Daimler หรือ DMG เนี่ยเขาเปิดตัวรถยนต์ชื่อว่า Mercedes ซึ่งมันทั้งเร็วแล้วก็แรงกว่ารถของ Benz มาก กลายเป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Benz ไปเลยทันที ทั้งสองบริษัทก็เลยแข่งกันใหญ่เลยครับ แข่งกันมานานหลายปีเลย แต่แล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เรื่องที่ทำให้คู่แข่งที่สู้กันมาตลอดต้องหันกลับมาร่วมมือกัน เรื่องนั้นก็คือ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ พอสงครามจบลง เศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีก็แย่มากๆเลยทำให้ทั้งบริษัทของเบนซ์และบริษัทของเดมเลอร์เกือบจะล้มละลายไปพร้อมๆกันเลยครับ ดังนั้นเพื่อให้รอดต่อไปได้ทางออกเดียวก็คือต้องร่วมมือกันครับสองบริษัทที่เป็นคู่แข่งกันมาตลอดเลย เลยตัดสินใจมารวมกันเป็นบริษัทเดียว ชื่อว่า Daimler Benz แล้วก็เอารถที่ขายเนี่ยมาใช้ชื่อว่า Mercedes-Benz เพื่อเป็นเกียรติให้กับทั้งสองฝ่ายเลย พอรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็น่าจะดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่ยังครับ เส้นทางของพวกเขายังมีอุปสรรคอีกเยอะเลย เรามาดูกันต่อนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอีก และนี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ของบริษัทนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้า นั่นก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ ในตอนนั้นบริษัทต้องเปลี่ยนไปผลิตของเพื่อใช้ในสงคราม แล้วก็มีการบังคับใช้แรงงานคนด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลย พอสงครามจบลง บริษัทก็ได้จ่ายเงินชดเชยเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่เหมือนกับที่เขาว่ากันว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอใช่ไหมครับ หลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมาได้ บริษัทที่เกือบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ก็กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ จนคนเรียกกันว่า ปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีเลยล่ะครับ แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้บริษัทก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยครับ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างจนกลายมาเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ นักเรียนลองนึกดูสิครับ แค่ปี 2022 ปีเดียว เขาขายรถได้มากกว่า 2 ล้านคัน โอ้โห เยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ จากความฝันที่เคยมีคนหัวเราะเยาะ กลายมาเป็นรถยนต์ที่คนทั้งโลกรู้จัก เรื่องราวของ Mercedes-Benz เนี่ยสอนให้เรารู้ว่าพลังของความฝันมันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ และมันก็ทำให้ครูอยากจะถามนักเรียนทุกคนเลยว่า แล้วนวัตกรรมครั้งต่อไปที่จะเปลี่ยนโลกจะมาจากความฝันของใครกันนะ อาจจะเป็นความฝันของใครสักคนในห้องนี้ก็ได้นะครับ
พบกันใหม่ใน episode ถัดไป ในอยากให้รู้ I want you to know.